แต่เล่นไม่เป็น
ไม่ค่อยเล่นเลย
ก็ลองดูเฉยๆว่าได้ไม่ได้
แต่ว่าถ้าแกโสดแล้วแกแบบเผื่อจะ
ก็เล่นกับเพื่อนเลย
เล่นมุกก็เล่น
อยากจีบใคร
ใช่
ผู้หญิงก็จีบได้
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 เขารู้สึก
น้ำสอนเนี่ย
เคยดู
ให้น้ำสอนเรื่อง
แอปไทยแลนด์อ่ะ
เราอยากทำให้เขารู้ว่าเราจีบเว้ย
มันน่ารักมากเลย
แต่เขาไปคุยเขาคุยอ่ะ
ไม่
ไม่รู้เลยอย่างเงี้ย
แม่เฮ้ยแกคืออะไรอ่ะเฮ้ยชื่อน้ำเว้ยเดี๋ยวมันก็ติดเราเองอ่ะ
ไม่แต่น้ำเข้าไปแบบเพื่อนไงใช่ป่ะ
เหมือนเหวี่ยงแหอะไรทุกอย่าง
แต่ถ้าเป็นพี่เอมอ่ะพี่เอมยกตัวอย่าง
เอ็มสมมติสมมติเอ็มจะจีบพี่เมย์
พี่จะไม่เข้าไปแบบเพื่อน
เอ็ม
พี่ชัดเจน
เพราะเอ็มก็เดินเข้าไปเฮ้ยชอบนายว่ะมานี่ดิ
นี่ดิ
แบบพี่โน้ตอุดมไงที่แบบ
ไม่ใช่
ถ้าไม่ชอบคนถ้าไม่ชอบคนดีอ่ะแบบนายดีเกินไปทำไมไม่บอกได้เจอกันเออเออเออสวยๆอ่ะเออขอเบอร์ดิอะไร เออแบบก็แบบก็อยากได้แบบไม่ชอบคนดี
ไม่
อยากได้คนเลว
จะมอง
อยากได้คนเร็ว
ยืนก็จะมอง
สวยไปไหนอะสวยไปไหน
รู้ว่าเรามอง
มองให้รู้ว่าชอบ
ผู้หญิงน่ากลัวนะผู้หญิง
ไม่ถ้าชอบถ้าชอบเขาจะเขาจะคุยกับเพื่อน
แล้วผู้ชาย
คือจะแบบ
ดีหรอ
จะจะคุยกับเพื่อนอะไรเงี้ยแล้วคือแบบก็ทำให้เขารู้ว่าแหละ
ไม่สำหรับแม่
ในร้านอะไร
เฮ้ยจริงๆก็ทำให้เขารู้แต่เราจะไม่เข้าไปแบบเฮ้ยชอบอะไรเงี้ยเราจะแบบ
เขาก็จะเป็นผู้ชายอย่างเงี้ยแย่
ไม่ผู้แม้กับของผู้หญิงที่ที่
ที่เข้ามาจีบก่อน
แต่ว่าคือจะมีมีผู้หญิงที่เขาแบบมานิ่งนิ่งๆแบบ คือเรารู้ว่าเขาจะไม่ชอบ
ชอบ
เออ แต่ว่าเขาจะมาแบบน่ารักน่ารักหนึ่งแบบแต่ไม่เนียนนะคือจะบอกให้รู้แหละแต่ว่าจะจะไม่ไม่จู่โจมมากเนี่ยไม่กลัวคนที่แบบจู่โจม
แต่น้ำไม่ชอบคนผู้ชายจีบถ้าน้ำชอบแล้วเดี๋ยวเขาเข้าเอง
มันว่ามันอยู่ที่จังหวะนะ
แต่แต่ไม่แต่ไม่เข้าน่ากลัวนะแต่ไม่ชอบคนมาจีบถ้ามันมาจีบแล้วคือแบบไม่เอาไปแล้วครึ่งหนึ่งอะ
ถ้าแม็กชอบใครแม็กจะมองเขาก่อน มองมองมองอยู่นั่นแหละ มอง
ใช่
เหมือนกันจะมองอย่างเดียว
แล้วถ้าเขาแบบถ้าสายตาเขามองกลับมาเราก็จะเก็บไปคิดเองก่อนตอนนี้เก็บคิดเองก่อน คือเก็บไปคิดเองก่อนนะต้องเก็บไปคิดแล้วก็มาประมวล
มีการมาประมวลด้วยมีการวางแผนที่ดีมาก
หลายครั้งที่คุณพลาดเพราะการมองมองแล้วก็หวังว่าให้ผู้หญิงเข้ามาขอเบอร์เราแต่คือมันเป็นไปไม่ได้
เฮ้ยแต่ว่ามันมี
คือมันแบบนั่งมองอะไรแบบ
แต่ของเนี้ยมันมีมันมีสัญมันมีเขาเรียกอะไรวะรังสีอะไรสักอย่าง
เราพลาดมาหลายรอบ
ไม่มีรังสีอะไรสักอย่าง
ไม่อย่างเป็นผู้ชายใช่ไหม
เคย
คนเราดังไวเลส
เออคือเคยไปเรียนแล้วแบบมองอย่างเงี้ยมองเขานะแล้วเขาเหมือนเขารู้ว่าเรามองเขามอง
อย่างถ้าชอบพี่เอ็มเนี่ยก็เข้าไปขอเบอร์
เขาก็มองมามองกลับมามองกลับไปกลับมาเงี้ย
ผู้หญิงคนนี้อ่ะขอ
ก็แบบเออเขารู้
แต่ถ้าเป็นผู้หญิงแบบเฮ้ยนายขอเบอร์
มันไม่ได้เออถ้าขอเบอร์ผู้ชายไม่ได้
เคยมีผู้หญิงมาขอเบอร์แล้วมันรู้สึกไม่ดีจริงนะ
ใช่ไหม
เออ
ว่ามันรู้สึกไม่ดี
ผู้หญิงมาขอเบอร์
ไม่แม็กแม็กก็เฉยๆแม็กก็
ไม่คือแบบชอบหาช่องทางการติดต่อหาเฟซบุ๊กหาไลน์หาหาเอาเองอะแต่คือไม่เข้าไปขอหมายถึงว่าถ้าเกิดชอบใช่ป่ะ
เออ
พี่
ขอผ่านเพื่อนเงี้ยได้
ปอยอินสตาแกรมไปแล้วชื่ออินสตาแกรมมันไลน์อ่ะอันเดียวปอยอินสตาแกรม เดี๋ยวเราก็ต้องหยิงทำเป็นไม่ทัก เสร็จโจ
ใช่ใช่
ไปแป๊บนึงเดี๋ยวมัน add ไลน์มาแล้ว
ใช่
เดี๋ยวเราก็ต้องหยิงทำเป็นไม่ทัก เสร็จโจ
ใช่ใช่
น้องน้ำครับ
แม้แต่เฉยๆไม่ว่าใครจะจีบใครก่อนแต่ว่ามันอยู่ที่สุดท้ายอยู่ที่การเราคุยกันแล้ว
พี่ปอน
มันอยู่ที่มันเข้ากันไม่เข้ากัน
ถึงเรา
เคมี
จีบเขาก่อนนะ
ผู้ชายจะไม่ชอบผู้หญิงเขาไปขอเบอร์นะส่วนใหญ่
มันตกใจมากกว่า
ไม่หรอกแม้แค่จะ
ตอนแรกคุณตกใจ
แล้วถ้าสมมติ
แต่หลังๆมันเริ่มชินแล้วไง
แกแกรู้สึกว่าเขาน่ารัก
อืมเอาจริงๆนะ คน
ไอ้ปอมันกินคุกกุย
ที่ไม่ใช่ทำอะไรก็ผิด จริงๆนะ
ใช่
คนที่ไม่ใช่ทำอะไรก็ผิด
แล้วก็มองข้าง วี สามไป จะหยิบ วี สองไม่ใช่ไม่ วี สาม
จริงๆ
ใช่ใช่
ต่อให้ผู้ชายคนนี้ดีมาก แต่เราไม่ชอบเขาเขาทำให้ตายอย่างเงี้ยก็ดีแต่อีกคนนี้ที่เราชอบเขามากเขาเดินมาตบหัวเรายังชอบตบหัวเรา
ตอนเรียนตอนเรียนมอ่ะตอนเรียนม
จะเป็นอย่างนี้
ชอบรุ่นพี่อยู่คนหนึ่งแบบว่าเป็นลูกครึ่งอ่ะน่ารักอย่างเงี้ยเราไปเล่นบาสกับเขาเว้ยแล้วเขาก็ เล่นบาสด้วยกัน เขาก็โยนโยนอย่างเงี้ยพี่เมย์ไม่ได้เล่นบาสโยนโยนแล้วเราก็ไปแกล้งเขาอ่ะแกล้งปัดบอลแบบ
ไม่ยอม
เออ
จนจนเขาโมโห
โมโห
อะไรกัน
โมโหผมแม่งตบหัว
เอา
แต่เราก็แบบชอบอ่ะ ตอนนั้นก็ยังแบบเฮ้ยพี่เขาเอ็นดู
จริงๆนี่ตบแบบ
วันสองไปเลยไปทำอีกเลยเจอทีม
ไม่ใช่ที่เขา
ในในใจพี่แบบ
เขาตบแรงเว้ยแต่เราแบบเราชอบไงเราก็เลย
ก็วันที่สองก็เลยไปเจอ
เขาเอ็นดูเรา
เออจนเพื่อนบอกว่าไม่ใช่
เราตบขนาดนี้
เขาตบขนาดนี้มึงอยู่เถอะอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนหลังก็สนิทกันรุ่นพี่คนนี้เออแต่ชอบแล้วล่ะคนแรกที่ชอบ
หญิงบ้าตบผู้ชาย
ผู้ชายตบผู้หญิง
เออผู้ชายบ้าตบ
หนัก
ไม่คือเขาอะจะเล่นเว้ยแล้วเขาเป็นนักบาสสูงแล้วเราอะพอเขาจะชูใช่ป่ะเราก็ปัดอย่างเงี้ยกระโดดปัดอย่างเงี้ยปัดปัดปัด
เล่นด้วยกันป่ะ
ไม่ได้เล่นด้วยกัน
ประเด็นมันอยู่ตรงนั้นแหละ
คือเขาเล่นกับเพื่อนเขาแล้วก็ไปปัดปัดปัด
ไปแกล้งเขา
จนแบบไม่
เราว่าเอ็มน่าเป็นคนแปลกๆนะ
ไม่ทนไม่ไหวแล้วแล้วแบบหันแบบเอ็มหยุดได้ไหมไม่หยุด ปัดแล้วก็ไปหันปาโอ้โห เราก็ยัง
พี่ครับกางเกงกระดุมครับผม เอามาเปลี่ยนให้หน่อยครับ
เป็นนางเป็นนางบิดอยู่หลังเสา
แต่พี่เขามาขอโทษนะ แต่ว่าหลังตอนนั้นสองปีเขามาขอโทษ
คุยกับตัวเองคุยกับตัวเอง ป้าคุยกับตัวเองเหรอ
จบ
เออรุ่นพี่เขาคุยอย่างงี้นะโอ้ยน้องคนนั้นไงมันโดนไอ้นั่นตบหัว
ตลกอ่ะ แต่ชอบอ่ะ
แต่เวลาผู้หญิงมาขอเบอร์ส่วนใหญ่จะเป็นช่วงที่แม็กมีแฟนแล้วแม็กจะบอกไม่มีแฟนไม่ทำไมใครได้ให้ครับ
ช่วงที่มีแฟนเป็นช่วงที่มีแต่คนเข้ามา
ใช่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 
ไม่เคยให้ใครเลย
ในช่วงที่คุยกับใครสักคนจะมีคนเข้ามาน
อกจากแม็กจะให้สองกรณีคือ คือแบบเขาให้เพื่อนมาขอแบบเขาตามแบบแบบเกรงใจอ่ะแบบไม่กล้าแบบอ๋อแต่จะบอกเขาเสมอว่าก่อนว่ามีแฟนแล้วครับเอาไปทำไมแต่ว่าก็ให้นะแบบบางทีแบบไม่บางทีแบบเขาวิ่งมาแบบบางทีแบบเกรงใจเขา
วิ่งมาเหนื่อยอะวิ่งมาเหนื่อย
แล้วแบบโอ๊ยทำไมให้ก็ กลับไปก็เกรงใจแต่เรารู้อยู่แล้วว่าถึงเขาได้เบอร์เราไป ถ้าเขาโทรมาเราไม่เราไม่คุยก็ไม่อะไรก็ไม่เคยมีใครโทรมาเลย